มาต่อกันที่เรื่องของต่างประเทศกันบ้างนะคะ ชาวจีนเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่หลายประเทศต้องการที่จะให้มาเที่ยวในประเทศตนนะคะ เนื่องจากว่านอกจากจะได้ทั้งจำนวนเพราะว่าคนจีนมีประชากรเยอะที่สุดในโลกแล้วยังได้เรื่องของราคาด้วย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เป็นคนร่ำรวยนะคะคำถามก็คือแล้วคนจีนหรือคนรวยแดนมังกรนั้นชอบท่องเที่ยวแบบไหนวันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะ
ชาวจีนนิยมเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายปีมานี้ โดยเฉพาะกลุ่มคนรวยอายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีจากเมืองใหญ่และเมืองรองของประเทศ ที่ต้องการทริปสุดพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะ ซีทริป ดอท คอม เอเจนซี่ทัวร์ออนไลน์เบอร์หนึ่งของจีนบอกว่า กลุ่มคนรวยเหล่านี้มีการศึกษาที่ดี และพวกเขาก็พร้อมจะสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ที่ต่างไปจากการพักผ่อนทั่วไป และไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเลย แต่จะสนใจกับประสบการณ์และบริการที่ได้รับมากกว่า นักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักได้จองแพ็กเกจทัวร์ช่วงตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็มีปลายทางที่เป็นที่นิยมหลายแห่ง เช่นออสเตรเลียที่เพิ่งออกกฎให้วีซ่า สิบ ปีแก่นักท่องเที่ยวจีน สำหรับค่าใช้จ่ายทัวร์สุดพิเศษไปออสเตรเลียอยู่ที่ราวๆ แปดแสน หยวน หรือ สี่ ล้านบาทต่อครอบครัวที่มีสมาชิกไม่เกิน สิบ คน แต่บางคนก็เลือกไปเที่ยวดำน้ำที่ซาบาในมาเลเซีย บ้างก็อาจจองทริปไปตรวจสุขภาพในต่างประเทศใกล้ๆอย่างญี่ปุ่นพร้อมกับเที่ยวไปในตัว ซึ่งค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่น หยวน หรือ หนึ่งแสน บาทต่อคน และมีจำนวนมากเลือกเดินทางไปยังยุโรปนอกจากคนรวยรุ่นใหญ่แล้วเหล่าทายาทเศรษฐีเป็นนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มที่น่าสนใจ โดยผลสำรวจ Chinese Luxury Traveler สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุว่า คนรวยอายุ สิบแปดถึงสามสิบหก ปี จะใช้เงินเดินทางท่องเที่ยวเฉลี่ยปีละ สองแสน หยวน หรือกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อคน แต่ถ้ารวมกันทั้งครอบครัวจะใช้จ่ายราว สี่แสนสองหมื่น หยวน หรือกว่า สอง ล้านบาท ซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งหมดไปกับการช้อปปิ้ง นักท่องเที่ยวเหล่านี้เที่ยวต่างประเทศเฉลี่ยปีละ ยี่สิบห้า วัน และเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเที่ยวพักผ่อน โดยฝรั่งเศสและประเทศในยุโรปคือปลายทางยอดนิยมของเศรษฐีรุ่นเล็ก แต่ถ้าเป็นใกล้ๆก็จะเลือกไปญี่ปุ่นมากที่สุด เพราะมีทุกอย่างครบครันสมฐานะ ตั้งแต่เรื่องช้อปปิ้ง วัฒนธรรมทุกยุคทุกสมัย เรื่อยไปจนถึงอาหารการกิน เศรษฐีรุ่นเล็กจ่ายเงินค่าที่พักพอสมควร หรือเฉลี่ยคืนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โรงแรมที่โปรดปรานล้วนหรูหรา ชื่นชอบลิสคาลตันมากที่สุด คนที่มาจากครอบครัวที่มีทรัพย์สินเกินระดับ ห้าร้อย ล้านบาท บอกว่าสิ่งที่เขาคิดถึงเป็นอันดับแรกเมื่อใช้บริการโรงแรมก็คือบริการพิเศษเฉพาะบุคคล และวิวของห้องพัก คงจะเห็นแล้วว่าเพื่อประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร เศรษฐีจากแดนมังกรพร้อมที่จะทุ่มไม่อั้นจริงๆ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน